ท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ปักหลักหน่วยบนใหม่รัฐบาลไทย 1 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2567 นำมาฝากกับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ สูตรนี้คิดคำนวณง่าย เราเริ่มพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก 662 และ 37 ดังนี้นะคะ โดยใช้ตำแหน่งหลัก 10 บน 2 ครั้ง เท่ากับ x บวก2บวก1ดังนี้ อันนี้6บวก6เป็น 12 ใส่ 2 2บวก2ได้ 4 และ4บวก1ได้ 5 เราดูที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 665 และ 59 665 และ 59 เลข 5 มาตำแหน่งที่หลักหน่วยบนนะ อย่าลืมนะ หลักร้อยบนกับหลัก10บนเป็นของเก่า แล้วก็ลงในคลิปวิดีโอเดียวกันตั้งแต่ แรกๆที่รัฐบาลไทยออกแล้วนะคะ ส่วนล่างเนี่ย ก็คือ หลัก มีหลักหนึ่งถูก นะ ก็จะปรับใหม่อีกหลักหนึ่งเช่นกันทีนี้หลัก10บน2ครั้ง6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก2ได้4และ4บวก1ได้5ทำไมได้เท่ากันคะนะเพราะว่าเขาใช้หลัก10 2ครั้งมันจึงเป็นความบังเอิญที่ได้เท่ากัน ออก962และ00 962และ00เลข2มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนของงวดต่อมา ต่อไปหลัก10บน2ครั้งเช่นกัน6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5รัฐบาลไทยงวด ถัดมาออก044และ32นะคะ044และ32ทีนี้เลข2นะ เลข2ก็มาที่044และ32เลข4ค่ะ ก็มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดต่อมาหลัก10บน2ครั้ง4บวก4นะคะ4บวก4ได้8 8บวก2ได้10ใส่0และ0บวก1ได้1นะรัฐบาลไทยงวดต่อมาออกอะไร221และ38 221และ38งวดที่ผ่านมานะคะเลข1มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนทีนี้เรามาดูของงวดถัดไป1ธันวาคมปีพุทธศักราช2567 Happy New Year ล่วงหน้าเลยนะคะ1เดือนนี่31วันนี่แป๊บเดียวคุณผู้ชมนะ วันเวลาขนาด1ปียังผ่านไวเลยนะคะ ตอนแรกอ่ะดิฉันนึกขึ้นได้อ่ะตอนนั้นดิฉันยังอายุ20อยู่เลย ผ่านมาแล้วดิฉันก็อายุเท่าไหร่นี่เอานะ <laughs> อย่าคุยเรื่องอายุนะ หลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4นะ4บวก2ได้6และ6บวก1ได้7ทบทวน หลัก10บน คูณ2นะคะ เท่ากับ x บวก2บวก1หรือหลัก10บนบวกหลัก10บนอย่างนี้ก็ได้ เท่ากับ x บวก2บวก1ก็คือผลคำนวณเดียวกันนะ อันนี้ก็คือเราย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก6 6 2และ37สังเกตว่ามาช่วงตั้งแต่กลางปีมานี่นะคะ มันจะเป็นเบิ้ล ไม่ใช่ว่าเบิ้ลแบบว่าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง มันจะเป็นอย่างเงี้ย2หลัก2หลักอย่างเงี้ยค่ะ ซะส่วนใหญ่นะ สังเกตดูไหมเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหม อันนี้มันจะมี2ตัว2ตัวนี่5ตำแหน่งเนี่ยดูดิ เนี่ยนะคุณเห็นไหม อ๋อไม่ได้ว่าเอาเลย อ๋อเป็นยังสี่ มันเป็นยังสี่ มันเป็นยังสี่นะคะคุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ นำมาฝากกับเพื่อนๆที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์ เป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยใกล้สิ้นปีละหลายคนก็จะมีโบนัสบนหน่อยนะ คนไม่มีอย่างเราก็ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิต ไม่เป็นไร นะปลอบใจตัวเองก่อนไม่เป็นไรนะ <laughs> ขอให้มีความสุขใครได้ อะไรนะ โบนัสก็ขอให้ได้เยอะๆนะให้ได้หลายๆเดือนหลายๆเท่านะคะ เสร็จแล้วก็ มีความสุขนะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปกลับบ้านอะไรก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทั่วหน้านะก็วางแผนล่วงหน้าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าอะไรยังไงนะปีนี้ ยังไม่ได้วางแผนอะไรนะคะคุณผู้ชม ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ